สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และวันนี้นะครับ จากที่พี่ไบค์เคยนำเขาเรียกว่า Singing Doll นะครับแบบ สิบสอง นิ้วนะครับจาก Disney Store นะครับมารีวิวให้น้องๆดูกันไปเมื่อเทปที่
โอ้ยนานมาแล้วนะครับ
ตัวนั้นก็จะมีเป็นลาพันเซล มีแอเรียล มีเมริดา มีเทียนา แล้วก็มีออโรรานะครับ ห้า ตัว ซึ่งจริงๆแล้วทำเพิ่มอีก สาม แบบนะครับ วันนี้ได้มาแล้ว หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับ น้องๆก็ทักกันมาหลายคนมากเลยว่าอยากให้ไปเอา Singing Doll นะครับ มารีวิวให้น้องๆดูกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ไบร์ทได้มาแล้วอีก สาม ตัวนะครับ นั่นก็คือเอาตัวที่ออกมาก่อนเลยนะครับ ก็คือเอลซ่ากับอันนานะครับ ส่วนอันนี้เป็นเซตล่าสุดที่เพิ่งออกนะครับ ก็คือเป็นอ่าจัสมินนะครับนี่แต่ว่าเราจะเอาจัสมินวางไว้ก่อนนะ เราจะมาพูดกันถึงอันนากับเอลซ่าของเราก่อนนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าเป็นแบบ top hit ที่น้องๆหลายคนชอบนะครับ บางคนก็บอกว่าชอบเอลซ่ามากกว่า บางคนก็บอกว่าชอบอันนามากกว่านะครับ แต่ว่าพี่ไบร์ทว่าชอบพี่ชอบพอๆกันอะเพราะว่าเขาเป็นแบบพี่เป็นพี่น้องแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องมาด้วยกันต้องมาพร้อมกันต้องไปพร้อมกันและก็ต้องซื้อด้วยกันนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ได้มาแล้วทั้งสองตัวเลยนะครับอ่ะเอาไงก่อนดี เอาเอาพี่ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับเอลซ่านะครับนี่เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เปิดได้เหมือนกันนะครับแบบแต่นี้กาวหลุดแล้วล่ะพี่ไปทำกาวหลุดนะครับพอเปิดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแบบเป็นรูปที่เป็นเรื่องราวของเอลซ่านะครับ นี่ที่กรอบแบบนี้นะครับนะครับอ่าอุปกรณ์ข้างในกล่องนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวเอลซ่าก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีโอลาฟ มีชุดเอ่อเขาเรียกว่าชุดราชพิธีนะครับ ที่เป็นชุดที่กำลังจะกลายเป็นควีนเอลซ่านะครับ แล้วก็มีฐานน้ำแข็ง ฐานน้ำแข็งแบบนี้นะครับ ซึ่งอ่าอันนี้จะเหมือนกับรุ่นที่แล้วก็คือเขาบอกว่าให้ twirl my hand ก็คือ twirl ที่แบบหมุนที่มือนะครับ แล้วเขาจะร้องเพลงมา เดี๋ยวพี่ไบร์ททำให้ดูดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง นี่นะฮะดันเข้าไปเลย
Time to see what I can do to test the
ระหว่างร้องเพลงเราก็เอาเขายืนบนนี้แล้วก็กดตรงนี้
No wrong, no rules for me.
อ่ะลองดู
I'm free. Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never See me cry.
อ่ะ อ่าโอเค ลองท่าท่าเมื่อกี้นะครับ อ่า ตรง stand เอ้ยไม่ใช่ stand ตรงฐานน้ำแข็งนะครับ สามารถกดแล้วมีไฟมีสีเขียวสีแดงสีฟ้า I'm free แต่ร้องยาวมากเลยนะ
Let it go, let it go with the wind that sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry.
จบ <laughs> Here I stand อ่ะร้องต่อไม่ใช่ละนะครับ ก็ร้องประมาณนี้แต่หูยร้องยาวมากเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้องๆเคยเห็นเวอร์ชั่นของ Mattel ที่ขายตามห้างสรรพสินค้าในเดอะมอลล์ในเซ็นทรัลเงี้ย น้องๆลองไปกดดูพอกดปุ๊บ
Let it go, let it go.
แล้วมันก็จะค้างอ่ะ เหมือนอารมณ์ค้างแบบ let it go let it go แล้วหยุดเลยนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นของ Disney Store เนี่ยเขาจะร้องยาวๆเลยนะครับ แบบนี้อ่ะนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีมาด้วยนะครับ จะมีน้ำแข็ง น้ำแข็งนะครับ แบบที่แบบเหมือนแบบฟูฟูแบบนี้มาให้ด้วยนะครับอ่ะต่อจากเอลซ่านะครับ ก็จะเป็นออนอซึ่งอันนานะครับ ไม่ได้ใส่ชุดแบบลุยน้ำแข็งมาอันนาจะใส่ชุดแบบเอ่อชุดที่เป็นเหมือนชุดราชพิธีนะครับ นี่อ่า ตอนเขาใส่ชุดนี้เขาจะร้องเพลงอะไรนะ For the first time in forever ใช่ไหมอ่า ก็คือเพลงเป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนานอ่า เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า บอกเลยว่าอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ที่ออกมาตอนที่อันนาร้องเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดเห็นไหมมีพัดสีชมพูนะครับ แล้วก็มีชิงช้าด้วย มีชิงช้าสีน้ำตาลนะครับ มีเค้ก มีแบบว่าจานใส่ช็อกโกแลตนะฮะที่ว่ามันจะมีท่อนหนึ่งที่ว่าร้องเกี่ยวกับช็อกโกแลตอ่ะ อ่า แล้วก็มีพวกเป็ดห่านแบบนี้นะฮะ
แล้วถ้าเกิดฉันเจอใครสักคนล่ะ
อ่า ตอนนั้นเห็นไหมมันจะมีแบบว่าพวกเป็ดนะครับ พวก พวกเป็ดใช่ไหมใช่ใช่ พวกเป็ดอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ อ่ะ มาลองฟังเพลงกันเลยดีกว่า
There'll be happy, smiling people. It'll be totally strange. But wow, am I so ready for this change? For the first time in forever, there'll be music, there'll be light. For the first time in forever, I'll be dancing through the night.
ทำไมฟังและเพอและเพียงขนาดนั้น <laughs> ก็ใจมันพองโตเลื่อลาย น่าร้องประมาณนี้นะครับ
น่ารักมากเลยพี่ชอบชิงช้านะครับ ชิงช้าสวยมากเนี่ยชิงช้าเขาจะมีลายข้างบนด้วยเนี่ย เป็นลายแบบเนี้ยนะครับ เป็นแบบเหมือน texture ของ Frozen นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสองตัวที่บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยอ่ะ มาถึงตัวสุดท้ายของ แต่คิดว่าไม่ไม่สุดท้ายจริงๆหรอก เดี๋ยว Disney Store ต้องทำมาอีกแน่ๆนะครับ แต่ว่าตัวที่ออกมาล่าสุดตอนนี้ดีกว่าก็คือตัว Jasmine น้องๆเกิดทันกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่า Jasmine เนี่ยอาออกมาในเรื่องของอาลาดินกับตะเกียงวิเศษนะ ซึ่งเพลงที่ร้องเนี่ยก็จะเป็นอ่าเพลงที่ฮิตแล้วก็ดังมากๆเลย รู้สึกว่าคนร้องจะชื่อลีอาสลองกาอ่าเป็นเพลง A Whole New World นะฮะ
A whole new world.
น่ะเคยคุณคุณคุณหูไหมคุณหูไหม ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะร้องว่าอะไรอ่ะ อ่า A Whole New World นั่นแหละ A Whole New อ๋อ โลกใหม่สวยงาม อะไรต่อ <laughs> จำไม่ได้ โอเค มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัว อ่าจัสมินนะครับ ตอนออกมาเนี่ยก็เป็นแบบ Talk of the Town ระดับหนึ่ง เพราะว่า สิ่งที่คนชอบกันแบบมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือตัวพรมวิเศษนะครับที่ให้มาด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ เคยมีของ Mattel ออกมานะครับ แต่ว่ามันมันหนาๆหน่อยอ่ะแล้วก็มีล้อ อันนี้มีล้อหรือเปล่าไม่มัน อันนี้มีล้อด้วยแต่ว่าเป็นแบบบางๆนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถนั่งแล้วก็แบบไถเป็นรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสิงโตนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของจัสมินแล้วก็มีลิงอาบูใช่ไหม ตัวตัวสิงโตจำอะไร ชื่อไอตัวเสือชื่ออะไรพี่จำไม่ได้แล้ว ราชาอะไรอะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วก็มีตัวนี่คือนกอะไรเอ่ยนกนางแอ่นนก นกอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีตะเกียงและที่สำคัญงาม มีดอกมาดอกบัวมาให้ด้วยนะครับ เนี่ย ดอกซึ่งดอกบัวเนี้ย พี่ไบร์ทจะบอกเลยว่ามันคล้ายๆกับดอกบัวที่เป็นแบบออกมาที่จัสมินแบบเวอร์ชัน designer limited อะถืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อ limited พี่ไบร์ทก็ซื้อ limited นะ มันก็ตัวหนึ่งเป็นหมื่นใช่ไหมแต่แบบ เฮ้ย อันเนี้ยมันพันกว่าบาทอะแล้วมันมีมาให้ด้วยอะอันนี้ดูคุ้มอะ <laughs> นะครับ แต่ว่าตะเกียงวิเศษก็น่ารักเหมือนกันนะ เป็นสีทองทองนะครับ แต่ว่ารูปแล้วไม่รู้จะมีจีนี่ออกมาจริง ๆ หรือเปล่า ต้องลองเอาไปรูปกันดูนะ อ่ะโอเค มาลองลองแบบว่า ทวเสียงเลยดีกว่า
ติดไหมเดี๋ยวนะ มันต้องหมุนใช่ไหม ทำไมไม่ติดอ่ะ ถ่านหมดเหรอ เดี๋ยวนะ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิค ทำไมไม่ติด
ติดละ โอ้โห คือ พอติดปุ๊บ คือแบบลูกคอมาสิบชั้นมาก
Now I'm in a
โอ้โห ลูกคอสิบชั้น อันนี้น่าจะเกิดจากคือไม่ มันออกมาใหม่แล้วแบบคนยังไม่ได้กดเล่นนะครับ มันเลยเหมือนแบบถ่านมันยังไม่กระตุ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะเมื่อกี้พี่แบบพี่ไปหมุนหลายรอบมาก
A whole new world, a dancing.
อ่ะติดละ โอ้โห ต้องบอกว่าลูกคอสิบชั้นจริงๆนะครับเนี่ย อันนี้นะครับเห็นไหมพอพอเราแบบว่ากระตุ้นถาดมันปุ๊บพอกดนิดนึงเอาละลองละนะครับเนี่ยสวยมากเลยแต่ว่าจัสมินเป็นแบบว่าสาวผิวสีที่ ที่สวยมากๆเลยนะครับตอนนั้นดังมากเรื่องนี้ก็ดังมากๆเลยเนี่ย นะน่ารักมากเลยและมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับหลังจากที่ออกมาเป็นเวอร์ชั่นแบบกล่องสารหนังสือแบบเนี้ยไอ้ห้าตัวนั้นรวมตัวนี้สามก็เป็นแปดนะครับ ไม่หมด ใครบอกดิสนีย์จะหยุดไม่หยุด ล่าสุด ดูกันหรือยังดูกันแล้วแน่ๆนะครับนี่
Making today a perfect day for you.
อ่าเป็นแบบ Frozen Fever โอ้ มากล่องใหญ่มากๆ ดูสิ น้องๆนะครับแบบพี่ไว้จะแนะนำเซตนี้มากๆเลยจริงๆคือน้องๆหลายคนบางทีแบบ อ่าคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อแค่แบบ เซตเดียวอะแต่น้องๆไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าฉันจะซื้อเป็นชุดธรรมดาชุดปกติหรือฉันจะซื้อแบบชุด Frozen Fever เพราะว่าชุด Frozen Fever เนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดที่แบบเขาเรียกเหมือนเป็น Exclusive เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแปดนาทีที่ฉายโปะหน้าเรื่อง Cinderella แต่ คือถ้าเกิดซื้อ Frozen Fever เพราะคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ให้ซื้อเวอร์ชันธรรมดาถูกไหมเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซตนี้คือจะตอบโจทย์ น้องๆมากๆเพราะว่าคือเซตนี้ออกมาตอน Frozen Fever ก็จริงนะครับใส่ชุด Frozen Fever มาก็จริงแต่ว่าชุดที่ให้มาด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นชุดธรรมดานั่นหมายความว่าน้องๆสามารถซื้อเซตเดียวแล้วได้ทั้งสองชุดนะครับซึ่งชุดแยกๆแบบนี้จริงๆอ่ะมันอาจจะมีขายแต่ว่าราคามันก็แพงเหมือนกันเซตหนึ่งแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ อ่าถ้าเป็นแบบของ Barbie หรือเป็นแบบ Monster High เขาเรียกว่า Fashion Pack ใช่ไหมแต่ว่าอ่าถ้าเป็นของ Disney พี่ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอ่า Disney Classic Doll Outfit หรือเปล่าแต่ว่ากล่องหนึ่งคือมันก็เป็นพันอ่ะอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ อ่าจะไม่ได้อย่างเดียวคือชุดสเก็ตที่ไม่เคยเอามารีวิวให้ดูคราวนั้นแต่ว่าเซตสเก็ตก็ตอนนี้หาไม่ได้แล้วเราต้องข้ามข้ามข้ามมันไปเพราะว่าเป็นชุดที่ไม่ได้ออกมาในการ์ตูนในในการ์ตูนด้วยเป็นแบบเหมือนชุดประยุกต์เฉยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือชุดที่ออกมาใน Frozen Fever กับชุดที่ออกมาในเรื่องธรรมดานะครับ อ่ะมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับห้า นะครับ ก็จะมีตัวตัวอันนาแล้วก็ตัวเอลซ่านะครับ นี่พี่ไบร์ทอยากจะบอกเลยว่าพี่ชอบตรงเนี่ย มันเป็นของขวัญที่เอลซ่าให้นะครับ ที่ให้ตามเชือกไปแล้วก็เจอหยิบอันนี้มานะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่อ่ะมาจากมุมนี้ อันนี้จะเป็นป้ายที่ว่าอ่าพวกคริสตอฟนะครับ ประดับนะคะเขียนว่า Happy Birthday Anna ใช่ไหมอ่าแล้วก็มีอันนี้ที่ว่าเอลซ่าเวลาฮัตจิ้วออกมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ วิ่งแล้วก็มีโอลาฟโอลาฟแบบกินเค้กเห็นไหมนี่แล้วก็มีเค้กอันใหญ่ รวมถึงมีเฟนด้วย ปกติสเฟนไม่ได้มีมาให้นะครับ อันนี้มีสเฟนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่เป็นเหมือนแบบ ที่ใส่หัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีคริสตอฟมาให้ด้วยนะครับ มีตุ๊กตามาให้สองตัวนะครับ เป็นตุ๊กตาเอลซ่ากับตุ๊กตาอันนา แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดนะครับ ชุดชุดเอลซ่าแล้วก็ชุดอันนาแบบอันนี้ใส่หมวกได้ด้วยนะครับ นี่สวยมากนะครับอ่ะมาลองฟังเพลงกันเลยดีกว่า เอาของเอลซ่าก่อนแล้วกันเนาะ
Making today a perfect day for you. Making today a blast with every last thing I do. For everything you are to me and all you've been through. Making today a perfect day for you.
<laughs> มีไอด้วยนะครับ อ่ะ มาลองฟังเพลงของฝั่ง Oh no
Elsa, I'm thinking you might have a cold.
The could never be the be again.
You've got a fever. You're really up. I think it's time that you go home and get some rest. Elsa, you gotta go lie down. Let's just get you fed.
Making today a perfect day for you <laughs> จบแล้วนะฮะ ก็ตอนแรกพี่ไอคิดว่าแบบกดเล่นพร้อมกันแล้วจะสามารถแบบว่าร้องประสานไม่ไม่ไม่นะ ไม่เหมือนแบบบาร์บี้กับเอริก้าใช่ไหมแอนนาลิสกับเอริก้าตัวนั้นมันจะมาร้องประสานกัน แต่ว่าอันนี้แบบก็คือสามารถคนนึงเป็นเอลซ่าก็ได้ แล้วคนนึงเป็นอันนาหรือว่าเราจะสามารถเล่นอันนาเป็นคนเดียวแล้วเราเป็นเอลซ่าแล้วก็ร้องเพลงสวนกันก็ได้นะครับน้องนี่น่ารักมากเลยนะครับ กับเซตนี้มาดูด้านหลังกัน พุบโห แล้วคือเซตใหญ่มาก เวลาไปซื้อแบบสมมติถ้าไปซื้อที่ร้านพี่เอใช่ไหม คือไม่ต้องใช้ถุงเลยสามารถแบบว่าเดินเดินแบบว่าเดินอวดได้เลยนะ เดินแบบเนี้ย
เฮ้ยซื้อ Frozen Fever มันนะ นี่เส้นใหญ่มากเลยนะครับ
ก็ถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทนะครับจะ ถ่ายรูปแล้วก็ลงรายละเอียดของสินค้าไว้อย่างชัดเจนเลย หรือน้องๆนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกของ ไลน์ Official ได้โดยการ add at PONYTHSHOP ได้เลยนะครับน้องๆ ส่วนน้องๆนะครับที่อยากจะมาซื้อหน้าร้านนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยที่ชั้น หก พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนั่นเองนะครับ ร้านอยู่ติดริมบันไดเลื่อนตรงข้ามกับร้านวิตามินเลยนะครับน้องๆ วันนี้พี่ไปแล้วดีกว่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปให้ไปด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ